หลังจากการประกาศยอมจำนนของญี่ปุ่นนะคะ ต่อสงครามโลกครั้งที่ 2 ในวันที่ 15 สิงหาคม ปี 1945 เหตุการณ์นี้นะคะ ก็คือเหตุการณ์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยถูกอเมริกาทิ้งระเบิดที่ฮิโรชิมาแล้วก็นางาซากิ ใครที่สนใจเรื่องเหตุการณ์ทิ้งระเบิดที่ฮิโรชิมานะคะ เราก็เคยทำคลิปติดตามชมดูได้ในคลิปที่มีชื่อว่าฮิโรชิมาเหตุการณ์โลกไม่ลืมค่ะ โดยแบ่งเป็นทั้งหมด 3 EP โอเค มาเข้าเรื่องต่อ วันรุ่งขึ้นนะคะ ไฟในห้องแผนที่ก็ดับลง และเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ออกจากสำนักงานห้องต่างๆถูกเคลียร์ อุปกรณ์ถูกนำไปใช้ในวัตถุประสงค์อื่น แต่ห้องคณะรัฐมนตรี ห้องแผนที่ ห้องโทรศัพท์ แล้วก็ห้องนอนของ Churchill เนี่ยได้รับการอนุรักษ์ไว้เพื่อคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ถึงแม้ว่าสถานที่แห่งนี้จะถูกปล่อยทิ้งร้างไป แต่ว่าคณะรัฐมนตรียังคงเห็นถึงคุณค่า แล้วก็ความสำคัญ กระทรวงโยธาธิการ แล้วก็กรมสิ่งแวดล้อมจึงได้รับหน้าที่ในการอนุรักษ์สถานที่แห่งนี้ไว้ค่ะ โดยในแต่ละปีนะคะมีคำขอให้เปิดเข้าชมสูงถึง 10,000 คำร้อง ในช่วงแรกๆมีการจำกัดจำนวนประชาชนเพียงแค่กลุ่มเล็กๆในการเข้าชม แล้วก็จะต้องทำการจองล่วงหน้าก่อน ในปี 1980 ค่ะ Imperial War Museum ก็ได้ถูกขอให้รับช่วงต่อท้ายที่สุดแล้วนะคะ ห้องปฏิบัติการแห่งนี้ก็ได้เปิดให้เข้าชมแบบสาธารณะในเดือนเมษายน ปี 1984 ค่ะ โดยการสนับสนุนของ มาร์กาเร็ต เทรเชอร์ นายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น ตัว มาร์กาเร็ต เทรเชอร์ เองนะคะ มีความชื่นชมในตัวของ วินสตัน Churchill และต่อมาในปี 2003 ก็มีการบูรณะห้องส่วนตัวของ Churchill คลีเมนไทน์ ภรรยาของ Churchill และห้องอื่นๆนะคะ โดยค่าใช้จ่ายในการบูรณะเนี่ยสูงถึง 7.5 ล้านปอนด์ ปรับแต่งมาเรื่อยๆค่ะหลังจากการบูรณะครั้งใหญ่นะคะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยก็ถูกเปิดให้เข้าชมอีกครั้งในปี 2005 โดยใช้ชื่อเรียกใหม่ว่า Churchill Museum and Cabinet War Rooms พื้นที่ 850 ตารางเมตรของสถานที่เนี่ยได้รับการพัฒนาใหม่ให้เป็นพิพิธภัณฑ์ชีวประวัติของ Churchill การพัฒนาครั้งนี้เนี่ยต้องใช้เงินอีกจำนวน 6 ล้านปอนด์ พบว่าพิพิธภัณฑ์นะคะ ได้ต้อนรับผู้เยี่ยมชมมากกว่า 300,000 คนต่อปี และในปี 2010 ค่ะ ชื่อของสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็ได้ถูกเรียกสั้นๆให้เป็น Churchill War Rooms ค่ะ ถัดมานะคะ เราก็จะเจอกับในส่วนที่เป็นพิพิธภัณฑ์ชีวประวัติของ Churchill Churchill คือใคร Sir Winston Leonard Spencer Churchill เป็นรัฐบุรุษและก็นักเขียนชาวอังกฤษ เขานะคะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแห่งสหราชอาณาจักร รวม 2 สมัย โดยในสมัยแรกนะคะ ตั้งแต่ปี 1940 ถึง 1945 ซึ่งช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 และอีกสมัยก็คือในปี 1951 ถึง 1955 ค่ะ ถ้าพูดถึงครอบครัวของวินสตัน Churchill คุณแม่ของเขานะคะเป็นชาวอเมริกัน ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ขุนนางอังกฤษเนี่ยมักจะนิยมแต่งงานกับทายาทหญิงสาวชาวอเมริกัน ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าวนะคะ เกิดขึ้นระหว่างลอร์ดแรนดอฟ Churchill บุตรชายของดยุคแห่งมาลโบโร แต่งงานกับเจนนี่เชโรม บุตรสาวของนักการเงินผู้มั่งคั่งที่เกิดในบรุกลิน และทั้งคู่นะคะก็มีลูกด้วยกัน 2 คนนั่นก็คือคนแรกเป็นวินสตัน Churchill ซึ่งเกิดในปี 1874 และคนที่ 2 คือแจ็ค Churchill เกิดในปี 1880 ค่ะ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ของวินสตันเนี่ยกลับแย่ลง พบว่าแม่ของเขาเนี่ยหายตัวไปบ่อยครั้ง หลังจากการเสียชีวิตของลอร์ดแรนดอฟหรือว่าพ่อของวินสตันในปี 1895 ปรากฏว่าแม่ของเขาก็ได้แต่งงานใหม่อีก 2 ครั้ง โดยทั้ง2ครั้งนะคะเป็นการแต่งงานกับชายที่อายุน้อยกว่าเธอถึง 20 ปีในวัยเรียนนะคะ Churchill เนี่ยเกือบจะไม่ได้เข้าเรียนในโรงเรียนทหาร ในช่วงที่เขาเป็นนักเรียนนะคะ เขาไม่ใช่คนหัวดีอะไร แล้วก็ผลงานการสอบอะไรเงี้ยเขาทำได้แย่เกือบทุกวิชา ยกเว้นวิชาประวัติศาสตร์ และการเขียนภาษาอังกฤษค่ะ เขาขาดทักษะด้านภาษาต่างประเทศ Churchill นะคะเคยเล่าให้ฟังว่าการทำข้อสอบภาษาลาตินของเขาเนี่ยเขาใช้เวลานานถึง 2 ชั่วโมง โดยที่ไม่ได้เขียนข้อมูลอะไรลงไปในกระดาษเลยนอกจากชื่อแล้วก็หมายเลขของคำถามแรก แผนการเข้าเรียนที่ Royal Military College ที่ Sandhurst ต้องล้มเหลวเมื่อเขาสอบไม่ผ่านถึง 2 ครั้ง แต่ด้วยความช่วยเหลือของอาจารย์ที่ปรึกษาทางการทหาร ในที่สุดเขาก็ผ่านการคัดเลือกในการสอบครั้งที่ 3แต่คะแนนของเขาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้าหน่วยทหารราบได้ เขาจึงต้องเข้าศึกษาในชั้นทหารม้าแทนค่ะ หลังจากสำเร็จการศึกษาที่แซนเฮิร์สต์นะคะ Churchill ได้ลาพักจากกองทัพแล้วก็เดินทางไปที่คิวบา เขาได้รายงานข่าวการลุกฮือให้กับหนังสือพิมพ์แห่งหนึ่งใน London ต่อมาเนี่ยเขาก็ได้ทำหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าวสงครามและเจ้าหน้าที่ทหาร ซึ่งในขณะนั้นนะคะ เขาได้รับอนุญาตให้ทำหน้าที่ทั้งสองอย่างในอินเดีย ซูดาน แล้วก็แอฟริกาใต้ ช่วงระหว่างที่เขาเดินทางไปคิวบานะคะ Churchill เนี่ยได้เริ่มสูบฮาวาน่าซิก้าค่ะ หลังจากนั้นก็สูบมาตลอดชีวิตของเขาเลย เมื่อเขาได้เดินทางมาถึงแอฟริกาใต้ในปี 1899 นะคะ ขบวนรถหุ้มเกราะของเขาเนี่ยก็ถูกโจมตีโดยชาวบัวร์สซึ่งเป็นเชื้อสายของผู้ตั้งถิ่นฐานชาวดัตช์ที่ตอนนั้นเนี่ยกำลังขัดแย้งอยู่กับชาวอังกฤษ Churchill ถูกจับแล้วก็นำตัวไปยังค่ายกักกันค่ะ แต่ในไม่ช้าเขาก็สามารถหนีออกมาได้โดยการปีนกำแพงในตอนกลางคืน เขาไม่มีแผนหลบหนีที่ชัดเจนนะคะ แต่ว่า Churchill เนี่ยบังเอิญไปพบกับบ้านของผู้จัดการเหมืองถ่านหินที่เป็นชาวอังกฤษ จึงได้ขอซ่อนตัวที่นั่นเป็นเวลา 3 วัน ผู้จัดการเหมืองเนี่ยก็ได้ช่วยส่งตัว Churchill ขึ้นรถที่บรรทุกขนสัตว์ไปยังโมแซมบิก จากโมแซมบิกเนี่ย Churchill ก็ได้ขึ้นเรือกลับไปยังแอฟริกาใต้ แล้วก็รีบไปที่แนวหน้า พร้อมกับตัวเขาก็ได้กลายมาเป็นฮีโร่หน้าใหม่ เส้นทางอาชีพการเมืองของ Churchill เริ่มต้นในปี 1900 ค่ะ เมื่อเขาได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งสมาชิกรัฐสภา ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาดำรงอยู่เป็นเวลานานกว่า 60 ปี ในวันที่ Churchill เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เขาได้กล่าวสุนทรพจน์ต่อรัฐสภาว่า "Nothing to offer but blood, toil, tears and sweat" ผมไม่มีอะไรจะมอบให้หรอกนะ นอกจากเลือด ความเหน็ดเหนื่อย น้ำตา และหยาดเหงื่อ พบว่าตลอดชีวิตของ Churchill เนี่ยเขาคัดค้านการปกครองตนเองทุกรูปแบบของอินเดีย ในช่วงนั้นนะคะ ปี 1858 ถึง 1947 พบว่าอินเดียเนี่ยตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษด้วยความที่ตัวเขาเอง มีทัศนคติแบบจักรวรรดินิยม เขาจึงไม่ชอบแนวคิดแบบมหาตมะคานธี ซึ่งเป็นผู้นำการเรียกร้องเอกราชโดยสันติของอินเดีย และนอกจากนี้เขายังสนับสนุนให้คานธีเนี่ยเสียชีวิตระหว่างการอดอาหารประท้วงด้วย ด้วยทัศนคติแบบจักรวรรดินิยมของ Churchill นะคะ ยังสะท้อนให้เห็นในอาณานิคมอื่นๆของอังกฤษ เช่น เขาเคยยืนยันว่าชาวซูลู ชาวอัฟกัน แล้วก็ชาวเดอร์วิช หนึ่งนิกายในศาสนาอิสลาม ว่าเป็นพวกคนป่าเถื่อนแล้วก็อำมหิต ในช่วงตลอดชีวิตของเขานะคะ เขาได้เขียนหนังสือขึ้นมาหลายเล่ม โดยเล่มแรกมีเนื้อหาเกี่ยวกับประสบการณ์ในกองทัพของเขาในอินเดีย ซูดาน แล้วก็แอฟริกาใต้ค่ะ ต่อมาได้มีการเขียนชีวประวัติของบิดา หนังสือหลายเล่มนะคะ จะเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่ 1 แล้วก็ครั้งที่ 2 มีหนังสือที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของชนชาติที่พูดภาษาอังกฤษด้วย ในปี 1953 ค่ะ ขณะที่เขาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นสมัยที่ 2 เขาก็ได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรม ด้านความเชี่ยวชาญในการบรรยายประวัติศาสตร์ และชีวประวัติตลอดจนการพูดจาปราศัยอันยอดเยี่ยมในการปกป้องคุณค่าอันสูงส่งของมนุษย์ค่ะ ถ้าได้ลองอ่านประวัติของเขานะคะ จะเห็นได้เลยว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เหมือนประสบอุบัติเหตุเยอะมาก ตั้งแต่เด็กๆเขาเคยได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะไตแตกขณะกำลังเล่นกระโดดลงจากสะพาน เกือบจะจมน้ำในทะเลสาบของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ตกจากหลังม้าก็หลายครั้ง ไหลหลุดขณะลงจากเรือในอินเดีย ประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตกขณะกำลังเรียนบิน ถูกรถชนตอนที่เดินข้ามถนน เรียกได้ว่าเป็นคนที่ซวยซ้ำซวยซ้อน แต่เหตุการณ์เหล่านี้นะคะ ก็ไม่ได้บั่นทอนชีวิตความเป็นอยู่ของเขาเลย วินสตัน Churchill มีอายุอยู่มาได้จนถึง 90 ปี ก่อนที่จะเสียชีวิตด้วยโรคหลอดเลือดสมองค่ะ ร่างของ Churchill ถูกนำไปฝังไว้ที่โบสถ์เซนต์มาร์ตินในกรุง London สำหรับใครที่สนใจในส่วนของพิพิธภัณฑ์ Churchill จัดแบ่งตามช่วงเวลาค่ะ เริ่มตั้งแต่การแต่งตั้ง Churchill เป็นนายกรัฐมนตรีในปี 1940 ไปจนถึงช่วงบั้นปลายชีวิตของเขาในปี 1965 ก่อนที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยวัยเด็กของเขาและกลับมาอีกครั้งในเดือนพฤษภาคม ปี 1940 นอกจากนี้นะคะ พิพิธภัณฑ์ Churchill ยังได้รับรางวัลพิพิธภัณฑ์สภายุโรปประจำปี 2006 อีกด้วยค่ะ บริเวณทางออกของพิพิธภัณฑ์นะคะก็จะมีช็อปเล็กๆค่ะที่ขายของที่เกี่ยวกับ Churchill แล้วก็ของเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะที่จะมาพิพิธภัณฑ์ Churchill War Room นะคะ ก็เปิดให้เข้าชมทุกวันค่ะ รายละเอียดข้อมูลอื่นๆนะคะ สามารถดูได้ที่ใต้คลิปค่ะ คลิปต่อไปเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะคะ